โลเพื่อนวันนี้มาไปดูไปดู Vivi ทำอะไร Vivi ทำอะไร ทุกวันจะทำแตกต่างกันสำหรับคน รักสุขภาพไปเลยค่ะ นะคะบ้านเราไม่อดไม่อยากพริกหวานแต่มันจะได้ มาดูมาดู อันนี้ล้างสะอาดแล้วค่ะพริกหวานนี้ใช้ผัด ผัดใส่เห็ดก็หวานหวานนะคะ Vivi ชอบ พริกหวานจะมีลักษณะยาวๆใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้ อันนี้บูดๆเบี้ยวๆก็ไม่เป็นไรแต่นี้ล้างสะอาดแล้วค่ะ นอกน้ำแข็งพริกหวานเมืองนอกกรอบกรอบ ไปดูว่าเทคนิคหนึ่งพริกหวานพริกเขาจะมีสารพิเศษ นะคะวีมีพริกเยอะ พริก Vivi ปลูก เผ็ดสุดยอดเผ็ด เร็ดพริกขี้หนูแต่นี้เป็นพริก ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งหวาน ไปดูว่า นะคะวันนี้เมนูง่ายๆแต่เอาไปอบ ก่อนจะเข้าเตาอบตั้ง ไฟนะคะไปดูวันนี้นะคะอย่าลืมไปทำเป็นอาร์ตนี่นี่ล้างแล้วแช่แล้ว จุก ควันพริกกระบอกออกเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นอาร์ตต้องใส่อันนี้ข้างล่างก็จะรองกระดาษเลย นะคะ พริกหวานอบชีสเดี๋ยวจะเอานี้ใส่ถาดเตรียมกระดาษรองถาดแล้วจะเอาไปอบชีสให้ดู ไปดูวิธีทำพริกหวานอบชีสค่ะชีสจะเป็นชีส สาฝานชีสหรือชีสนะคะชีสคำว่าชีส ในยี่ห้อนี้วิลิปปิ้งไมลิปปิ้งชีสยี่ห้อนี้วิชอบมากเลย ชอบ โปรของสวิตเซอร์แลนด์นะคะชีสนี้ทำ ทำจากนมวัว นะคะ นมนะคะ ชีสเราก็จะหั่นหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ นะคะเพื่อน หั่นปั๊บอันนี้ผ่าแล้วค่ะผ่าแล้ว Vivi จะผ่า นะคะพริกหวานผ่าตรงกลางแล้วเห็นไหม มือล้างสะอาดแล้วค่ะผ่าแล้ว ผ่าแล้วเสียบเลยค่ะเสียบ ผ่าแล้วไม่มีเมล็ดนะคะ เอาเมล็ดออกถ้ามีเมล็ดเราก็เอาเอาเมล็ดออก ไม่ต้องเอาไอ้ควันออกนะคะเราใช้จับจับถาดเลยนะคะเสียบเสียบเดี๋ยวไปเสียบก่อน เดี๋ยวจะให้ดูเข้าไปอบ อบแค่ยี่สิบห้านาทีก็ได้ทานแล้วค่ะวีตั้งไฟไว้ร้อย อบนะคะแหวกแล้ว นี่ค่ะใช้มีดแหวกตรงนี้แล้วแหวก แหวกแล้วใช่ไหมคะแหวก แหวกตรงกลางนะคะเอาเมล็ด หวานหวานสูตรนี้ ใครมีหอมก็เอาโรยด้วยมันง่าย เสียบเลยค่ะเสียบเลยค่ะเสียบเข้าไปเลยค่ะเสียบเข้าไปเลยค่ะ เสียบเข้าไปเลยสอง วิตามินและโปรตีน แคลเซียม แคลเซียม ไป แคลเซียม แคลเซียมนะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ถ้าทำไม่หมด ก็เอาไว้ใส่สลัด เอาไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นก็ได้ แต่วิชอบ ยิ่งเสียบยิ่งหวานนะคะ เมนูหน้าหนาว เสียบก่อน เสียบก่อน อันนี้ไม่หมดก็ไม่เป็นไร ก็หั่นใส่อีกก็ได้ ถ้ายังเหลืออีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวทานไม่หมดอยู่คนเดียว นะคะ เสิร์ฟเลยนะ เวลาเสิร์ฟเราเสิร์ฟอย่างนี้นะคะ เสิร์ฟอย่างเงี้ย มันน่าทานไหมล่ะนะ หุย นะคะ ไปเลยไปดูนะคะ จะโรยด้วย อาจจะโรยด้วย นี่ค่ะ ตรงนั้น เราจะโรยแล้วก็เข้าเตาอบโรยด้วยอโรมานิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าชีสก็มีความ เค็มอยู่ในตัวแล้วว่าก็จะใส่ พริกไทย บางคนอาจจะถ้าไม่อยากใส่เกลือก็ไม่ต้องใส่นิดเดียวนิดเดียวให้มันปะแรมปะแรมนะคะ เพราะว่าในตัวชีสเขาจะมีความ ความกลมกล่อมความเค็มบางคนก็ ชีสจืดชีสชีสเค็มนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ My Living Cheese เพราะว่าเขาจะเป็นโปรตีน แค่สิเขาจะได้รับโปรตีนนะคะ ทำจากนมนม นมก็เป็นแคลเซียมนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทานนมดื่มนม ถ้าใครเนี่ย นะ นมจะเป็นรสนม ยู เอส ที ใช้ดื่ม แต่นี่นมวัวบางเขาก็จะมา ดัดแปลงเป็นรูปแบบต่างๆนะคะ นะคะ หน้าหนาวๆนี้เขาเรียกว่าฟองดูชีส เขาจะเป็นขนมปัง จิ้มลงไปกับชีสร้อนๆ อืม ฝรั่งบอก อืม ชีสเอานำเข้าไปอบนะคะ ตั้งไฟเอาไว้นะคะเพื่อน โอเคนะ ยี่สิบห้านาที ร้อยแปดสิบพอนะคะ ร้อยแปดสิบพอนะคะ ร้อยแปดสิบพอ แล้วก็จะออกมาในหน้าตา หน้าตา หอมหวาน หอมหอม สุดยอดนะคะ เมนูนี้อย่าไปทำดูบ้านเราอะไร มีแตกต่างกันใช่ไหมคะ พริกหวานที่เป็นลูกกลมๆ แดงเขียวเหลืองนะ เฮ้ย อันนี้เขาขายดีมากนะนี่ อันนี้ เทคโนโลยีเมนูใหม่นะคะ จาก ไอเดียดีดี by Vivi นะคะ Vivi ชอบนะคะ เพราะว่าชีสเขาได้แคลเซียมนะคะเพื่อน ได้แคลเซียมจาก นะคะจาก นมแล้วก็ได้วิตามินซีจากพริกหวาน อืม ย่างเอานำเข้าไปอบนะคะ แล้วก็จะ สุดยอดนะคะ เอาไปทำดูนะเพื่อนอย่าลืมนะคะ พริกหวานอบชีส นะคะ น้ำลายไหลแล้ว ได้โปรตีนและวิตามิน และแคลเซียม ชีสก็ทำจากนมเขาก็เป็นแคลเซียมใช่ไหม นี่พี่ นะคะไปทำดู love love ทุกคนนะคะ มีแต่สาระดีดี by ช่อง Vivi ไทย and สวิส bye bye ค่ะ